โอเคพวกเราไปเดินต่อกันเถอะ โอเค อืมได้
ฉีดข้างนอกมันหนีเข้ามาข้างในเข้ามานี่
ไป ไปงั้น
ข้างในก็ฉีด
อ่ะจริงนะพวกมึงถือไม้กระบองมันไม่ช่วยอะไรกูหรอก อ่ะ เฮ้ยเหี้ยสู้ยากจังไหอ่ะอะไรมันวะเฮ้ยทุกคนหยุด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 
ต้องรู้จักว่ารังมันอยู่ไหนนะฉีดแม่งอัดเข้าไปในรังมันเยอะๆ
หยุดไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงหยุด อะไรมึงมือชนหลังกูทำไม เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงหยุดกันดิข้างหลังอ่ะ เฮ้ยหยุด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 
ไอ้ตู้ผ้ามันมีไหมน่ะมึงไม่มองเข้าไปดูข้างใน
อะไรมึงมึงอะไรมึงทำไมไม่เดินต่อเรามึงไม่ได้ยินไงมันพูดให้หยุดนั่นน่ะมึงก็ไม่หยุดโอเค
ตู้ผ้าไม่มี หลังตู้ผ้าน่ะเผื่อมันเดินอยู่
เฮ้ย
อืม
เออแล้วมึงเป็นใครเนี่ยกูมาแค่นี้
เนาะ
กูก็มาแค่คนเดียวแล้วมึงมาไงเนี่ยไอ้แค่สามตัวมึงเนี่ย
ใช่ไหมคะ
อะไรมึงเออ
มดกัดแย่เลย
ว่ามึงเข้าทีมไหมโอเคก็ได้ อืม ไหนโชว์ความสามารถดิโอเค
มดกัดแย่เลยนะลุงเนาะ
มาเจอกู
หมดเลยตาตือ
โอเคไหนมึงดูดิที่ความสามารถมึงเป็นยังไงบ้างวะ
นะ มดกัดเอาไปโชว์พ่อเนี่ยนะตาบวมปึกเลย
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรหรอกเดี๋ยวกูจัดการในหานี่เอง
อืม ไอ้มดหานี่ก็
มาไอ้เปรส
ต้องกัดหนูคนเดียว
อืม ฮะหรือว่า
ขาเขินหมดเลยกัดแมงหมดเลย
พลังของนายก็คือ เป็นอมตะงั้นเหรอใช่แล้วก็สามารถเสกของได้นิดหน่อยแต่
แล้วแทงด้วย เนาะ
โอเคกูรู้ละ
มดเยอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ส้มมึงอย่าเพิ่งตายเวน
มดเยอะพอกับบ้านหนูเนี่ยมดเยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เมื่อวานก็นมไอ้นกมัน
เอ่อเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งตายนะ
แมวมันเอานกไปกินเมื่อวานไปกวาด
เสกแต่เอาจริงกูก็เสกของได้อย่างจำกัดเลยเลย
ขนเต็มบ้านหมด
ฮึอืออือขอบคุณสำหรับยานะโอเค
เดี๋ยวหลังก็ไปถูบ้านนู้นอีก สองรอบมาแหละถูรอบเดียวไม่นั่นหรอกหลังซื้อน้ำยาถูบ้านไปถู
โอเคไม่เป็นไรหรอก อืมแล้วทำไมไอ้ใบบนหัวมึงหาย อ๋อมันหลุดง่ายนะมันแตกง่ายนะฮะเออ
นี่เด็ก ผู้ชายหามเรื่องอยู่ไม่ทำมาเลยเลย
โอเคแล้วปืนกูอยู่ไหน
ปล่อยบ้านรก
เอาปืนกูอยู่ข้างล่างนี่เออ
หญ้าเยอะเต็มหมดก็ไปได้
อาขากู เออเอาเป็นว่า
เนาะ
กู
ไม่ทำอะไรกันเลยตาเธออะ
เจ็บขาเดี๋ยวกูเสกให้
ไม่ทำอะไรกันเลยตา